ช้างจะขึ้นรถนั่นแหละลูกถ่ายรูปสิ ช้างกำลังขึ้น
อ้าวเฮ้อ
เออถ่ายวีโอ
เอาเอา เอา
มือหน่อย
จับมือแล้วเอาถอย
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายลูก
เบนเรือ
เออเอาถ่ายวีโอด้วยลูก
เบนถอยกี่เม ไปขึ้นไปลูก เบน เรือ เออไป ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมได้นำ ภาพสวยงามนะครับผม ของพลายงามนะครับ เมื่อตอนไปแห่ที่บ้าน หนองสมงนะครับ อำเภอ บ้านเข้าวจังหวัดชัยภูมินะครับผม ก็ได้ถ่ายภาพกับท่านเจ้าภาพนะครับ อ่าก็ใจดีมีเมตตากับพลายงามมากนะครับผมก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ ความยาวก็ไม่ถึงสิบนาทีนะครับผมแต่ก็อยาก จะนำมาให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปนะครับผมวันนี้ว่างๆก็เลยมา ตัดคลิปให้มาชมกันนะครับ อ่านี่เป็นเจ้าภาพนะครับผม ฝั่งซ้ายมือนะครับใส่แว่นนะครับผมเสื้อเหลืองนะครับ อ่าก็ ท่านก็มีเมตตามากๆนะครับ อ่า ไว้วางใจช้าง พลายงาม แห่งซุ้ม SRITHAPTHAI อ่าก็ได้ติดต่อว่าจ้างช้างพลายงามมาร่วมขบวนแห่ อ่างานบุญแจกข้าวนะครับผมฉลองอัฐิ กับทางครอบครัวนะครับ ก็ขอให้ท่านเจ้าภาพมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม อ่านี่ก็เอามาให้รับชมกันนะครับ เป็นคลิปวิดีโอและภาพ สวยงามนะครับของพลายงามใส่ชุดสีเหลืองนะครับผม อ่า เอามาให้ชมกันก็ไปรับชมคลิปวิดีโอ กันได้เลยนะครับผมอ่าไปกันเลยครับ ถอย ถอย ครับสวัสดีครับผม อยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับหลังจากที่แห่เสร็จแล้วครับผม ก็ อาบน้ำให้พลายงามแล้วนะครับตอนนี้ จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม อ่า เย็นสบายไหมครับ ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับผม ที่ติดต่อพลายงาม มาร่วมในงานบุญในครั้งนี้นะครับ งานพิธีมงคลนะครับบุญแจกข้าวนะครับ ฉลองอัฐิในวันนี้ครับผมขอให้เจ้าภาพ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ สมหวังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับผม อ่า ร่ำร่ำรวยๆครับ อ่าตอนนี้ ท่านเจ้าภาพก็มารอส่งพลายงามขึ้นรถนะครับผม อ้าว ถอยถอยถอย ไปกลับบ้านไป ถอยเลย ถอยเบ็ดเนื้อ มาลูกมา กลับบ้านแล้วปะ ยังไม่อยากกลับหรือเปล่าครับ ไปแล้วลูกปะเฮ้อ มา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  มา มา อ่าเพิ่นสิขึ้นรถแล้วเด้อครับ มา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  มา มา มาเลยมา มา มังอยู่ละบัง มามา มาเลยมา เออเออ
ช้างจะขึ้นรถนั่นแหละลูกถ่ายรูปสิ ช้างกำลังขึ้นรถ
อ้าวเฮ้อ
เออถ่ายวีโอ
เอาเอา เอา
มือหน่อย
จับมือเร็วเอาถอย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เบนเฮ้อ
ถ่ายวีโอด้วย
เบนถอยกี่เม ไปขึ้นไปลูก เบน เออ เออไป เออ เออแม่ เออ เออ เออแม่ เออ อ่ะล็อกล็อกโซ่เลยวิสัตตะกวางไปกูนะ เออ
อ่า ไม่รู้
อ่าขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
เอาถ่ายรูปให้หน่อย
ครับขอบคุณหลายๆครับ
เอา
อ่าครับ
ใจลายจ้า
เมื่อคืนก็นอนม่วนหลายเมื่อคืน ฝันดีหลาย
แมน
ครับผม
เออ
ขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับ
คือสอสอแต่ว่าพอสงสัย
เอาใส่น้ำแข็งไว้บ่
ครับผม
แข็งใส่น้ำแข็ง
ว้า
เนี่ยใส่กระติกเลย
อ่าจะกลับบ้านแล้วครับรายงานรูปหล่อนะ ขอบคุณกำลังใจ จากแม่แม่ เอฟ ซี
ช้างจะออกไป
นะครับผม
ไปแห่แล้วก็ไปด้วยกัน
ดูอาหารช้างครับเพียบเลยครับ สอเลยสอเลย โอ้ โอ้ เราเดินทางต่อนะครับกลับบ้านก่อน ก็มีคิวงานอีกวันที่สิบเอ็ดนะครับ เมษายนนะครับผม จะถึงนี้นะครับที่ลพบุรีอำเภอท่าวุ้งนะครับผม เจอกับพลายงามได้นะครับ แม่แม่ ขอบคุณกำลังใจนะครับผมทุกท่านนะครับ พลายงามก็อิ่มมากนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ